ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำ วิธีการ ทำใบสมัคร นะครับ ใบสมัครงานนี่เลยนะครับ ใบนี้คือใบจริงที่เขาใช้อยู่ณปัจจุบันของบริษัทบริษัทหนึ่งเลยนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าโอ๊ยมันเป็นเรื่องเก่านะใครๆเขาก็แนะนำกันมาแล้วเรื่องนี้พูดกันตั้งนานแล้ว อันนี้ก็จริงนะครับ แต่ว่าผมก็จะมาแนะนำว่าใบสมัครงานอันเนี้ยมันเป็นใบสมัครงานที่มันดีกว่า Google Form นะครับที่บางบริษัทเขาใช้กันอยู่นะครับผม อันนี้ผมแนะนำนะครับว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้ว รบกวนส่งคลิปนี้ไปให้แผนกบุคคลดูเลยนะครับ เพราะว่าผมก็เห็นว่าอ๋อไอใบสมัครงานออนไลน์เนี่ยมันก็มีมานานแล้วนะแต่บางบริษัทก็ยังไม่ยอมรับที่จะ ปรับเปลี่ยนนะครับ ซึ่ง เวลาคนที่เขาไปสมัครเนี่ย มันเสียทั้งเงินเสียทั้งค่าเดินทางเสียทั้งค่ารูปนะครับวุ่นวายต่างๆนะครับ อย่างกับบริษัทเนี่ยเขามีขั้นตอนยังไงนะครับ เขาก็จะให้คนสมัครผ่านฟอร์มอันนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเขาก็จะดูเงื่อนไขนะครับ ว่าคุณสมบัติตรงนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะเรียก ให้มาสัมภาษณ์ เมื่อสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็ ตกลงนะครับจ้างหรือว่า บอกปฏิเสธไปนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่างๆเนี่ยเวลาเราเรียกมาสัมภาษณ์เนี่ยเราก็ไม่ต้องให้เขากรอกใบสมัครซ้ำแล้วเพราะว่าเขากรอกมาแล้วนะครับ ลดขั้นตอนการทำงานของแผนกบุคคลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมจึงแนะนำนะครับ ยังไงก็ควรที่จะมีใบสมัครออนไลน์นะครับ เพราะว่าสงสารน้องๆที่ตกงาน แล้วก็น้องๆนักศึกษาที่จบใหม่นะครับ ต้องเหมือนกับว่า เสียเวลาไปกรอกเอกสารหน้างานนะครับ เสียเวลาเดินทางเสียเวลารูปทุกอย่างนะครับ หมดเลยทุกอย่างมันเป็นตัวเงินหมดเลย เพียงแต่ว่าเราช่วยกันนะครับ เท่านี้มันก็สังคมมันก็จะดีขึ้นแล้ว เสร็จแล้วปุ๊บเรามาดูตัวนี้ต่อที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่า ฟอร์มจาก Google นะมันมีข้อบกพร่องนะครับ ซึ่งไม่ค่อยน่าใช้นะครับ อันนี้คือฟอร์มของ Google ฟอร์มที่ผมจะแนะนำให้ใช้ อันนี้เขาเรียกว่า Cognito Form นะครับ สามารถไปสมัครกันฟรีได้นะครับ เมื่อสมัครไปแล้วปุ๊บนะครับ ก็จะมาหน้าแรกเขาเนี่ยนะครับ กด New Form อันนี้จะเลือกจาก Template หรือว่าจะเลือกจากการสร้าง เองนะครับ ผมเลือกการสร้างเองแล้วกัน แล้วก็ ตั้งชื่อนะครับ เสร็จแล้วก็กดบวกตรงนี้ นะครับ ก็จะเห็นว่ามี ให้เราเลือกต่างๆนะครับ มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ พื้นฐานนะครับ ฟังก์ชันพื้นฐาน แต่ผมบอกได้เลยว่าไอ้ฟังก์ชันพื้นฐานเนี้ยเยอะกว่า Google นะครับ แล้วที่สำคัญเลยก็คือทาง Google ทำไม่ได้เลยก็คือคอลัมน์นะครับ ก็คือในหนึ่งแถวเนี้ยจะเห็นว่าฟอร์มอันเนี้ยผมทำไว้ 3 คอลัมน์ 1 2 3 เรากลับไปดูที่ Google นะครับ ของเขาก็จะยาวไปเรื่อยๆ บอกเอายาวไปเรื่อยๆแล้วมันมีข้อเสียยังไง ลองไปดูอันนี้ ใบสมัครอันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าทำด้วยฟอร์ม Google มี 3 หน้าครับ ผมบอกได้เลย กว่าจะจบนะครับ และถ้าเกิดว่าใครกรอกด้วยมือถือเนี่ย เพลินครับ ลากไปครับ 3 แผ่น แต่ถ้าเกิดว่าทำด้วย Cognito นะครับ จะเห็นได้ว่า 1 หน้าจบเลยนะครับ ดูแล้วมันไม่เยอะนะครับ มัน complete นะครับผม มันสามารถใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็มันจบได้ในแผ่นเดียวเนี่ยมันโอเค แล้วตรงนี้นะครับ หลังจากที่ เราทำเสร็จแล้วนะครับ เวลาคนมาสมัครเนี่ยครับเขาก็จะมีเมลแจ้งเข้าไปในเมลของเรานะครับ ว่ามีคนเข้ามาสมัครแล้วนะให้เรากดจากลิงก์นะครับ แล้วมันก็จะเข้ามาสู่หน้า Entry นะครับ หรือหน้ารายงานนะครับ เสร็จแล้วใน Entry เนี่ยก็สามารถที่จะ export ออกไปเป็น Excel ได้นะครับผม ซึ่งการ export ของ Google Form นี่ก็จะมีปัญหาอีกเหมือนกันนะครับ ว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งตัว Cognito นี่ก็ทำได้ดีกว่า นะครับ ที่สำคัญก็คือมันฟรี มันรองรับได้ 500 ผู้สมัครนะครับ 500 คนต่อ 1 เดือนนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านองค์กรของท่านมันใหญ่มากกว่านี้นะครับ ท่านก็ต้องเสียค่าบริการซื้อเข้าไปนะครับ ซึ่งฟังก์ชันต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่ามันโอเคนะในสำหรับผู้ใช้งานจริงนะครับ ผมก็รอให้ทาง Google นะครับ Google Form เนี่ย พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเนี่ยเท่า Cognito เขาเนี่ยไม่ต้องพัฒนาเกินเขาละเท่า Cognito เนี่ยผมก็จะโอเค ยกมือท่วมหัวแล้วขอบคุณครับเลยแหละครับ ครับผม อันนี้ก็แนะนำกันนะครับก็ไปลองใช้งานดูนะครับ วิธีการทำนะครับ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันยุ่งยาก เริ่มต้นเลยผมแนะนำก็คือ ฟอร์มเอกสารสมัครงานของท่านนะครับ น่าจะอยู่ในรูปแบบของ Excel หรือไม่ก็ Word นะครับ ท่านก็เปิดนะครับ เปิด Word เปิด Excel นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ท่านก็เนี่ยครับเทียบ แล้วก็ดึงข้อความกันมาไม่ต้องพิมพ์ใหม่เลยนะครับ ดึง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 มาใส่นะครับ ก็สามารถที่จะ สร้างฟอร์มของรูปแบบบริษัทของเราได้นะครับ ได้จบงานนะครับ ก็หวังว่า คงจะเป็นประโยชน์นะครับกับบริษัทหรือว่าแผนกบุคคลของบริษัทท่าน ไม่ต้องเป็นบริษัทก็ได้ครับ เป็นร้านเล็กๆอะไรยังไงก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้พวกร้านนะครับเขาก็โพสต์รับสมัครงานกันทาง Facebook กลุ่มตามจังหวัดต่างๆ กันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ยังไงก็ต้องแนะนำนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่ยังไงใช้ได้หมดเลย รูปแบบของบริษัทก็ใช้ได้สำหรับคลิปนี้คงจบเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องผมด้วยครับ สวัสดีครับ